You feel it, can you feel it? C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 an
สวัสดีครับพบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟเข้าพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตบ้านนะครับอยู่ที่โพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายของเรานี่เองครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการนะครับ ทำกำแพงบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านก็จะมี ติดกระจกครับเนี่ยช่างกำลังติดกระจกช่างโลนะครับ เป็นช่างโลของเรากำลังติดกระจกติดโลอลูมิเนียมต่างๆครับภายในบ้านแล้วเออภายนอกบ้านนี้ครับ เยอะมากนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดครับ เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆครับตัวบ้านก็เพิ่งปูกระเบื้องเสร็จไป เมื่อวานนี้เองครับ กระเบื้องก็ไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เหลือนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บรายละเอียด เดี๋ยวพาเดินชมตัวบ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ช่างสอนไปไหนเนาะช่างสอน เห็นช่างสอนไหมครับ
บ่ครับ
ช่างสอน
สร้างกระเบื้องเหรอครับ
บอกช่างนี่ทำกำแพงนี่ไหม
บ่ครับผม
มา
ผมพวกผมก็มาก็เห็นครับ
เนี่ยอันนี้ช่างก็กำลังติดโลอยู่นะครับ โลกระจกต่างๆโอ้เยอะเฉพาะห้องเดียวก็หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุด หกจุด เจ็ดจุดนะ เฉพาะห้องแรกมีประตู หน้าต่างเจ็ดจุดนะครับคือว่าเยอะมากนะครับปกติ บานก็เป็นบานสไลด์แบบนี้ครับ ครับลื่นๆเลย บานสไลด์หน้าต่างเป็นแบบกระทุ้งนะครับ ประตูก็เป็นแบบสไลด์สองด้านนี้ครับมีบานตายสองฝั่งแต่ยังทำช่างทำไม่เสร็จครับเดี๋ยวเพิ่งไป จับของเขา เนี่ยนี่ก็จะเป็นเพิ่งติดครับใหม่ๆสดๆเลยครับกาวก็ยังไม่แห้งเดี๋ยวเพิ่งไปจับแล้วกัน อยากจะพาชมนะกระเบื้องนะครับก็ปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกระเบื้อง เข้าไม่ได้ <laughs> อันนี้หมวกใช้ได้เฉพาะภายนอกนะครับรู้ยังทำไมช่างเขาไม่ใช้ข้างในบ้าน รู้ยัง พี่เอไปแจกเขาคนนี้
เอาไปแจกเจ้าหลังคา
<laughs> โอ้นี่ไงกระเบื้องไฮไลท์ของเรากระเบื้องบันไดนะครับ ติดค่อนข้างยากนะครับแบบนี้แต่ช่างเราก็ทำให้ได้นะครับ ดูความคมความเหลี่ยมครับ ติดซ่อนไฟข้างใต้นะครับบันไดจะมีไฟด้านใต้สะท้อนออกมาไฟสวย เดี๋ยวเราชมชั้นแรกครับ ชมชั้นแรกอ่ะตัวนี้ ด้านใต้บันไดครับจะมีห้องเก็บห้องเก็บของนะครับอันนี้เป็นประตูของห้องเก็บของนะนี่ประตูจะเป็นกระจกแบบนี้พี่ดู กระจกแบบขุ่นไม่ให้เห็นนะมองไม่เห็นด้านในนะคือนี่ดูคนเข้ามานะ โอ้เก็บได้เยอะอันนี้ดูดิข้างใต้นี่ก็มีไง สามารถเก็บของ ติดแอร์เลยเนี่ยทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้เลย ห้องเลี้ยงแมวเลี้ยง สัตว์ได้นะครับบริเวณนี้นะ ก็เดี๋ยวพาชมชั้นหนึ่งก่อนนะครับชั้นหนึ่งโอ้ห้องนี้มันหลากหลายมากนะครับ เฉพาะชั้นเดียวก็มีหลายแบบแล้วมีสระว่ายน้ำไหมนะจุดที่เราเดินมาเมื่อสักครู่จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับ นี่อันนี้เป็นห้อง ห้องนอนหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ห้องทำงาน
ห้องทำงานห้องทำงานอยู่ฝั่งโน้นอันนี้คือห้องนอนห้องนอนชั้นหนึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนี่ไงเห็นไหม โอ้โหเบื้องห้องน้ำอย่างสวย
เข้าไปเลย
เห็นไหม นี่นี่นี่กระเบื้องเหมือนโรงแรมเลยนะเห็นไหม ลองเหยียบดู ความรู้สึกตอนเหยียบเย็นแบบนี่อันนี้คือกระเบื้องเหมือนโรงแรมนะครับ เบื้องพื้นหยาบแบบนี้ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนี่กระเบื้องเนาะสุขภัณฑ์ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ห้องนี้ติดประตูหน้าต่างครบแล้ว
อ่า ดูหน้าต่างห้องนี้เสร็จแล้วเนี่ยติดประตูนี้ด้วยเลย อ่าก็ถือว่า เสร็จแล้วเนี่ยห้องนี้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดตรงพวกนี้หน่อยสีของ ครับก็เนี่ยก็เดินออกมาจากห้องนอนห้องแรกนะครับ จะเจอกับห้องครัวนะครับแต่บ้านหลังนี้สังเกตนะครับที่ว่ามันมีหลุมเกือบทุกห้องเลยนะนี่เห็นไหม มองไปมองไปทั้งหมดเลยนะ มีหลุมฝ้าหลุมเกือบทุกห้องเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น service ใช่ไหมตู้ service จะอยู่บริเวณนี้เหรอ หรือเป็น hood เอาอยู่ข้างบนอากาศ
มุดมุดมุด
เนาะ hood แบบ hood แบบนี้ ก็จะเป็นแบบโค้งขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นนี้มั้งใช่ไหมถ้าเราไม่ผิดนะ
นี่ไงอันนี้ ที่เราก่อเคาน์เตอร์ไว้
อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ก่อเคาน์เตอร์ไว้แต่ยังไม่เลือกยังไม่มี sink ก็จะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเราปูกระเบื้องไปปุ๊บเราจะรื้อยากไง เราต้องเอา sink มา
นี่ไง
มาใส่ก่อน
มีมีแผนที่อยู่เห็นไหม
อืม
อ่าเขียนไปแล้ว
ลายพรางแต่ว่าตัวอุปกรณ์มันยังไม่มาไงก็ประมาณนี้ครับห้องครัว
ได้เลย
ก็เดี๋ยวเราเดินไปห้องต่อไปนะครับ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องนอนครับเนี่ยอันนี้มี เฟอร์นิเจอร์เข้ามาเริ่มเข้านะครับ ลูกค้า เริ่มวางแผนแล้วการวางเฟอร์นิเจอร์ลูกค้าสั่งออนไลน์มานะครับอันนี้ นี่อันนี้โซฟานี่ไง สั่งมาแล้วเตรียมตัวนะครับคือบ้านมันใกล้เสร็จแล้วไงครับหลังนี้ อันนี้มีฝ้าด้วยเห็นไหมฝ้าทุกหลุมทุกห้อง
หลุมทุกห้อง
สังเกตดูอืม เรายังคุยกันอยู่เรื่องเรื่องฝ้านะ <laughs> อันนี้ห้องน้ำครับช่างกำลังติด ห้องน้ำห้องนี้ยังไม่ติดสุขภัณฑ์นะครับ แต่ก็สวยกระเบื้องกระเบื้องสวยดี กระเบื้องพื้นอย่างดีนะกันลื่นอย่างดีเลยเห็นลูกค้าว่าเผื่ออนาคตตอน แก่ตอนอะไรจะได้ไม่ลื่นนะครับพูดอย่างนี้สวยมากนะบันได มันเป็นกระเบื้องเงาแต่ค่อนข้างลื่นอยู่นะถ้าอย่าให้โดนน้ำมันนี่อันตรายอยู่นะ
นี่โชว์กระจกด้วยตรงหน้ากล้อง
กระเบื้องบันได นะตัวนี้ก็เป็นกระจกโชว์ครับ กระจกช่อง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 หกช่อง
ข้างบนก็ฝ้า
ก็รับแสงอะไรบันไดมันต้องสว่างไง
ข้างบนก็ฝ้าหลุม
เออเห็นไหมสังเกตบ้านนี้ทุกที่นะครับฝ้าลงเดินระวังนะพี่ไม่ใช่ตกไปนี่นะ สูงอยู่นั่นนี่ บันไดเดี๋ยวเราจะมีพวกราวสแตนเลสมาติดให้นะครับ
ไล่ห้องซ้ายก่อนเลย
อันนี้ชั้นสองนะครับชั้นสองก็ห้องไม่น้อยไปกว่าชั้นแรกครับห้องเขาเท่ากันเลย จะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องนะครับสำหรับชั้นสองครับ นี่เดินเข้ามาจะมีห้องน้ำโอ้นี่นี่สีเทาคนเทาๆพี่แบบนี้โอเคไหมห้องน้ำนี้ ห้องน้ำนี่สวยนะครับ
พันแล้ว
เดี๋ยวเรามาเก็บรูปเราถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเรามาเก็บรูปสวยๆไปนะ ห้องน้ำนี้แล้วก็ อันนี้เนี่ยมีของพวกสุขภัณฑ์นะครับเตรียมไว้แล้วต่างๆเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ทุกห้องจะมีหลุมฝ้าหลุมแบบนี้เยอะมากเลย อันนี้ก็ห้องนอนเล็กครับผู้เขามีลูกชายอยู่สองคนนะครับ ลูกค้านะครับ มีลูกชายอยู่สองคน แล้วก็ห้องนอนเท่าๆกันน่าจะแบ่งคนละห้องอันนี้ห้องลูกเมื่อกี้ห้องลูกสองคนนะครับคนละห้อง อ่ามีฝ้าเหมือนกันฝ้าเป็นโค้งมนนะครับตรงนี้ไม่ได้ฝ้าเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่อ่าห้องพ่อแม่นะครับเมื่อกี้เป็นห้องลูกไปละ ตรงนี้ก็จะมีห้องแต่งตัวด้วยห้องเก็บเสื้อผ้าห้องแต่งตัวเงี้ย นี่เดี๋ยวนี้สมัยนี้คนทำเยอะนะห้องที่มันมีแบบว่าห้องแต่งตัวห้องอะไรมันจะได้แยกไปไม่ต้องไปซื้อตู้เสื้อผ้ามันจะเก็บเป็นที่เรียบร้อยในห้องเป็นโซนของมันเลย อันนี้ก็ถือว่าเก็บได้เยอะนะเสื้อผ้าทำจริงๆถ้า built-in เป็นสองชั้นขึ้นมาฝั่งของฝั่งเนี่ยก็สามารถเก็บได้เยอะมากๆครับเสื้อผ้า เป็นห้องเก็บของก็ได้ห้องเสื้อผ้าก็ได้อันนี้วางเตียงอันนี้อะไรพี่ อ่ามีจากุซซี่ด้วยครับลูกค้าจะเอาจากุซซี่นี่ห้องน้ำนี้ไฮไลท์ของบ้านเลยครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ มาก อ่างอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเตรียมเซตไฟ สายไฟอ่างไว้อ่างน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มีประมาณนี้เลยอ่างวางไว้ โซนอาบ โฟเดน นี่มันนี่อาบเปียกอาบแห้ง มันจะมีกระจกมากั้นไว้ครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างใส่ตรงนี้แหละ มีเปิดนี้ชมวิวด้วยนะพี่อ่าชมวิวอาบไปชมวิวไปได้นะ แต่ว่าเป็นกระจกแบบนี้ แอบห้ามแอบดูนะครับกระจกนี้
เดี๋ยวคุณ
ใช่แต่ว่าถ้าเราอยากนั้นก็อย่างนี้ได้เลย
ก็จะมี
Open ชั้นเก็บของนะครับ มีทุกหลังของเราจะเป็น standard ของเราอยู่แล้วครับชั้นเก็บของในห้องน้ำแต่บางที่ไม่มีนะ ส่วนใหญ่ด้วยไม่มีแต่ว่าเห็นของเรามันเราทำให้ครับแถมให้ฟรี เป็นจุดวางของใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับตรงนี้ แล้วก็ห้องนี้จะมีระเบียงในตัวด้วยห้องนอนใหญ่ ระเบียงขนาดใหญ่นะครับทำกิจกรรมได้ นี่ครับชมวิวโอ้โห พาราโนมาสามร้อยหก สามร้อยไม่ใช่สามร้อยสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะชมวิวทุ่งนา สวยๆเดี๋ยวทำนี้ต้องมีสระน้ำข้างล่างแล้วก็แต่งสวนแต่งอะไรไปที่ดูความสวยมันจะขนาดไหนมองจากชั้นสองลงไปครับ
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ดาดฟ้า เป็นไฮไลท์
อันนี้ไฮไลท์ห้องน้ำแล้วอีกไฮไลท์ที่สองนะครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์ที่สองจะเป็นในส่วนของดาดฟ้านะครับเดี๋ยวค่อนข้างแสบตานิดนึง ดาดฟ้าจะมีประตูทางออกทางเข้านะครับตรงนี้เป็นประตูออกดาดฟ้านะครับดาดฟ้าไว้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ จะมี ราวให้เพื่อความปลอดภัยนะครับตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับตกไปก็ เจ็บอยู่นะครับเนี่ยไม่ใช่ต่ำๆนะครับตรงนี้ตกไป ทีนี้ก็เป็นปูกระเบื้องด้วยนะชั้นดาดฟ้านะครับ พื้นที่ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ออกไปนู่นอีกเป็นถ้ารวมๆก็ประมาณไร่เนาะพี่เนาะ ไร่กว่าๆเนาะ ถึงไร่ไหมตรงนี้น่าจะไร่กว่าๆเนาะใช่ไหม ที่รวมๆด้านหลังนี่เป็นน้ำโขงนะ เมื่อกี้เราไปที่ท่าบ่อกับน้ำโขงนะตรงนี้ก็น้ำโขงอีกคือติดกับน้ำโขงเลยครับ
ดูรั้วไหมรั้วเท่าไหร่
นี่เป็นงานรั้วรั้วแบบโอ้โหอลังการมาครับรั้วใหญ่เป็นกำแพงกันดินนะครับ นี่ครับจะมีสเตย์ไว้ดึง กันดินนะครับ
นู่นหน้าบ้านรั้ว
ใช่ ก็นี่ครับพาชมรอบบ้านนะครับสำหรับบ้านสองชั้นที่อยู่โพนพิสัยนะครับบ้านค่อนข้างขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับผมก็ยังตื่นเต้นเลยครับในการที่จะรอรับชมนะครับตอนที่เขาเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับบ้านหลังนี้นะผมยังตื่นเต้นยังอยากรอชมเลยท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับหลังนี้ก็รอชมไปด้วยกันนะครับถ้าไงวันนี้นะครับก๊อฟนะครับกับพี่เอนะครับขอลาไปก่อนนะครับฝากช่องนะครับ YouTube เป็นช่องคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับหรือว่าเป็นที่เพจนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ แล้วก็ TikTok ด้วย TikTok ของเราเป็นช่องน้องใหม่นะครับช่องคนสร้างบ้านอุดรธานีเช่นเดียวกันครับทุกแพลตฟอร์มเลยสามารถพิมพ์เข้าไป ใน YouTube Google อะไรก็พิมพ์เข้าไปได้ครับช่องนี้เลยก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับถ้าสนใจเรื่องบ้านหรือว่าอยากชมบ้านเฉยๆก็ได้อยากชมบ้านผลงานของเราที่สร้างนะครับก็เข้ามาชมได้เป็นแบบวิดีโอแบบภาพนิ่งมีเรามีให้ชมหมดอัปเดตเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รากฐานนะครับจนถึงแบบบ้านเสร็จเลยเรามีให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ก็ก๊อฟขอลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับก็พาไปชมหลังไหนนะครับรอติดตามชมนะครับถ้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีนะครับ